เอาละครับผมนี่จะเป็นคุก ที่เคยขังนักโทษมากว่า 1,794 คน
และเราก็จะเป็น
มันใหม่ๆเกินไปปะ
คนกลุ่มต่อไปที่จะได้อยู่ในคุกแห่งนี้
ซึ่ง ผมเชื่อมั่นว่าไม่ถ้าเกิดว่านี่เป็นชีวิตจริงไม่มีคนสติดีที่ไหนมาสำรวจคุก มาตามหาผีในที่ที่เป็น เรือนจำแบบนี้แน่นอน แต่พวกเรานั้นสติไม่ค่อยสมประกอบ
ดี <chuckles>
โอ้
ไปทางเนี้ย
เราผ่านสแกนอย่างง่ายดาย
นั่นน่ะสิทั้งที่เราพกเหล็กแล้วก็โอ้สารพัดมาเลย
อุ้ยเฮ้ยประตูดิดวง
ตัวละครชาย
อะไรคะ
ผู้ชาย3คนอยู่ในคุกด้วยกันมันจะไม่ปลอดภัยเผื่อสบู่ตก
ก็ก้มเก็บไงคะ
ใช่ไหมพอก้มเก็บก็จะได้ขี้มูจี้
นี่ข้างหน้าไม่เกี่ยว เอ๊ะ
ขอเนี่ยเห็นเซ็นเซอร์ทำ
มีเครื่องกรองน้ำด้วยครับท่านผู้ชม
นี่มันตู้กดน้ำไม่ใช่เหรอ
โอ้ ย
กดน้ำไม่ใช่หรอกค่ะ
เออใช่ตู้กดน้ำไม่ใช่เครื่องกรองน้ำโทษที
น้ำร้อนหรือน้ำเย็นดีคะ
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาไม่ตาย
น้ำเย็นป่าสบาย
เออใช่
ชื่ออะไร
เออว่ะลืมแล้วว่ะผีชื่ออะไรวะเฮ้ย5 องศา5 องศา5 องศาแถวนี้ละแถวนี้ละ
ไหนวะพี่ 5 องศาของพี่เนี่ย
เปิดดูก่อน
เมื่อกี้ 5.8 องศาเลย
เฮ้ย8 องศา
6.9 6.9 6.9 หรือไม่แน่อาจจะเป็นข้างบนก็ได้นะอาจจะเป็นข้างบนอาจจะเป็นข้างบน
24
เพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันอยู่กับเรามันจะต้องแบบว่า ค้างนานๆกว่านี้อันนี้มันแป๊บแป๊บหายมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ได้อยู่บนนี้แล้วเพราะว่าอุณหภูมินี่มัน10 กว่าองศาข้างล่างนั้น5 องศาเลย
ลงล่าง
คือถ้าเราจะเดินข้างบนก็คือจะเดินสำรวจ
ล
สำรวจก่อนไหม
งอ๋อสำรวจก็ได้
แล้วเราจะไม่เปิดน้ำเหรอ
ไม่ต้องเปิดครับเดี๋ยวผีมันเปิดเอง
อ๋อ ผีทำให้หมดเลย
อันนี้ห้องสำนักงานไปทางนี้ไปทางนี้
แล้วทำไมเราจะต้องสำรวจอีกทั้งที่เรารู้แล้วว่าผีมันอยู่ไหน นี่เป็นเรือนจำที่มีผีสิง
เพราะเรา มาเพื่อสำรวจก่อนที่เราจะอยู่ไงคะ
อ๋อเป็นความคิดที่เข้าท่า
ติดคุกเงี้ยนะ
คือผมก็เข้าใจว่าคุณต้องการจะเดินสำรวจเหมือนกับที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งที่มันเป็นคุกที่มีผีสิง
มันคือบ้านหลังที่สอง
โอ้นี่มันห้องผู้อำนวยการ
หุยมีกุญแจด้วยเว้ยอีเราเล่น
นี่มันห้องของพัสดีคุกแน่ๆเลยผมมั่นใจ
พัสดีคืออะไรเนี่ย
แฟ้มเต็มไปหมดเลยนะ
พัสดีคือคนคุมคุก โอ้โหกุญแจมืออยู่ตรงนี้ด้วย
ว่าแล้ว
<chuckles>
ต้องเล่นมุกนี้แน่ๆเลย
ไม่เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ไปครับเราจะพาเยี่ยมชมจุดต่อไปนะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายตามผมมา
โอ้โห มีเครื่องกดน้ำอีกแล้ว เรียกได้ว่าบรรยากาศในคุกนั้นแลดูน่าอยู่กว่าบ้านกูอีก
<chuckles> ต้องลองค่ะต้องลอง
อันนี้นะคะเป็นที่ที่เอาไว้ดูนักโทษกินข้าวแดกข้าวกัน
โอ้ใช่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 
ได้
พัสดีจะต้องออกมาเพื่อมาดูความเรียบร้อยว่าทุกคนกินข้าวกันไม่มูมาม หรือว่ามูมามถ้ามูมามก็จะจับหามไปส่งเข้าคุก
มีกุญแจมือทุกที่
ใช่มีกุญแจมือพร้อมด้วย
พร้อมเล่น outdoor เลยนะ <chuckles> อ๋อ
เออขออนุญาตเซ็นเซอร์คำนั้นค่ะ
เอ๊ก็แค่ไปเล่นกันข้างนอกมันผิดอะไรไม่เข้าใจทำไมต้องเซ็นเซอร์
อันนี้ ที่บาดเจ็บมา
โอ้โห แล้วในคุกมีเตียงพยาบาลพร้อมด้วย
เลยค่ะ
รู้สึกว่าคุกนี้มันจะน่าอยู่กว่าบ้านเราขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ๋อแล้วเราปิดเทอร์โมมิเตอร์ไปตอนไหนวะนะ
ครบวงจร
ต้องเปิดก่อน
ตันครับกลับครับไม่มีครับ
เรียกได้ว่า
มีที่ดำครับ
กว่าเราจะสำรวจครบเนี่ยน่าจะโดนหักคอไปก่อนเพราะว่า sanity น่าจะลดหมดแล้ว
เดี๋ยวละ
นี่แหละข้างล่างนี้
คนละทางกันไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้คนละทางกันนะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันคนละทางกันจริงๆด้วยแล้วนี่เราจะไปที่ไหนกันเนี่ย
คนละทาง พาทุกท่านมาเยี่ยมชมคุกชั้นที่หนึ่งครับ
ไร้จุดหมาย เราจะไม่ตายคนเดียวแน่นอน
ทุกท่านครับข้างหลังครับฮัลโหลข้างหลังทางนี้ครับทางนั้นมันข้างหน้ากลับครับ
โอ้โห นี่สินะคุกที่ทำการขังนักโทษ 1,700 เท่าไหร่คนวะเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนเราก็ไปเรื่อยเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบครับไฟกระพริบไฟกระพริบ โอ้ไม่นะโอ้ โอ้เขาปิดประตูไม่รอเราเลยโอ้
เอา
ด้วยเปิดด้วยเปิดเปิด
โอ้โอ้ผมก็ปิดประตูไม่รอเขาเหมือนกัน
โอ้ยขำคืออยาก
เรียกได้ว่าไฟกระพริบถี่มาก
โอ้ยพูดดังก็ไม่ได้ขำเหี้ยเลย
หายแล้วทุกอย่างเป็นปกติแล้วท่านผู้ชม
อันนี้เป็นห้องไรเบอรี่
อ๋อเป็นห้องไรซ์เบอร์รี่เป็นห้องข้าวนะครับ
ข้าวกันเถอะ
เปล่าครับเฮ้ยร้าน
เป็นข้าวที่โอ้ยกระดาน โอ้มี
สนุกแล้ว
แสดงว่าก่อนหน้านี้มี
ทุกท่านครับประตูไม่ได้ปิดนะครับ
มันจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผม เหยื่อรายที่จะเป็นผู้ถูกสังเวยในครั้งนี้
นั่นก็คือ
ประตูไม่ได้ปิด
ได้ยินเสียงเดินแล้ว มันกำลังใกล้เข้ามาผมสัมผัสได้ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
จะบอกว่า ประตูไม่ได้ปิด
ยังไม่หยุดล่าเลย
ประตูไม่ได้ปิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปล่าว่าประตูไม่ได้ปิดนะครับประตูห้องไลบรารี
ย กเปิดประตูก็ต้องปิดสิไปไปไปปิดประตูหน่อย
เอ๊ะ
เรียกเลยไหม
ผมมั่นใจว่าในห้องสมุดแห่งนี้นั้น น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราอยู่เอ้าหายแล้วหายแล้วเห็นไหม การที่กระดานผีบอกมาอยู่ตรงห้องสมุดแห่งนี้แสดงว่ามีนักโทษแอบอู้งานมาเล่นกระดานผีบอก
แน่นอน
เก็บไม่ได้นี่พี่
แล้วเราไม่เล่นกระดานหน่อยเหรอ
มันเก็บ มือไม่พอมาเล่นไง
จะดีเหรอ
อ่ะปิดตูเล่นเลยมา
เล่นกระดานโอ้ยโอ้ยแค่คิดจะเล่นเท่านั้นแหละ
ขอทานโทษนะ
มันยังขนาดนี้
ปิดประตู
กิวปิดตูแล้ว เล่นได้
ปาเล่นเลยเนี่ยเล่นแบบไฟกระพริบเนี่ยเล่นยังไงวะเนี่ย
นั่นดิ
มันเล่นยังไงนะลืมอ่ะ
หรือมันจะเล่นเองของมัน หรือเราต้องถือ
มันต้อง
เดี๋ยวถือ
เดี๋ยวอ่านหาวิธีก่อน
มันเล่นได้เหรอวะ คือคุณจะเล่นกระดานผีบอกตอนผีกำลังออกล่า
ใช่
ไม่ได้นะ
เฮ้ยแล้วจะวางยังไงให้มันกลับมาหน้าตรงวะเนี่ย หากพวกคุณมีความสามารถช่วยทำให้ผมดีผมทำไม่ได้ แน่
<laughs>
เฮ้ยได้แล้ว กลับมาหน้าปกติแล้ว
ใครเหยียบกระดานอ่ะ
หายแล้ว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  หายล่าแล้ว
ปาครับ
เอาละครับผมเราไม่ลดละความพยายามที่จะเล่นกระดานผีบอกใน ที่ที่มีผีแถมยังเป็นเรือนจำ
มาครับให้ไวครับทุกท่านเดินตามผมมา
เรียกได้ว่าเด็กๆที่รับชมนั้น
8 องศา8 องศาตรงเนี้ย
โอ้
วางไว้เลยมาแล้วออกจากคุกมาเร็วออกมา
โห
เอาไงดี
ออกมา
ออกก็ได้จริงเหรอออกที่จะรอดจริงใช่ไหม
ไม่รู้ลองก่อนเดี๋ยวก็รู้ปิดไม่ได้ด้วยชิบหาย
ผม
มาไม่รอดแล้ว
ว่าไม่น่ารอดนะ
พี่ไปไหนเนี่ย
วิ่งเถอะ
ไม่รู้ ไปที่ประตูนั่นแหละประตูนั่นแหละประตูนั่นแหละ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเปิดได้ใช่ไหมเปิดได้ไหม
เข้าเร็ว
เฮ้ยมาจากมาเห็นโอ้โหเดินตามหลังมาเลยเมื่อกี้
โอ้โหหนักมากหนักมากแม่
โอ้เมื่อกี้เนี่ย ที่เดินตามหลังนี่คือไม่ใช่ใครนะหมายถึงหยกนั่นแหละเดินตามหลังพี่มาเลยพี่ไม่เห็นผี
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยมีสบู่อ่ะพี่เก็บดิ
เดี๋ยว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 เฮ้ยมีสบู่จริงด้วยว่ะ โอ้โห
มามามามันต้องได้แล้วเรามีนี่
เรียกได้ว่าคนสร้างเนี่ยเขาช่างมีรสนิยมที่ไม่เลว เขาถึงได้มีสบู่ โอ้โหมีสบู่ตกอยู่ที่พื้นด้วยเขาเลิกล่าแล้วเขาเลิกล่าแล้วเดี๋ยวผมจะยอง
ห้องอาบน้ำ
โยนกระดานผีบอกทิ้งไปก่อน ไหนเราจะทำอะไรกันนะ
เก็บสบู่
แสดงว่าอยู่หน้าห้อง
โอเคเดี๋ยวผมทำการเก็บสบู่ขึ้นมาโอ้สบู่ตกเฮ้ยเก็บได้ด้วยว่ะ โอ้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  โอ้ย โอ้ โอ้ก็เก็บ
คุณทำอะไรกันน่ะ
เปล่าไม่คือโถ พอดีมีคนมาถูหลังนิดหน่อยเราก็เลยแบบฟิน
เก็บสบู่เว้ย
เฮ้ยสบู่เก็บได้ด้วยว่ะ
เจอภาพ
ปะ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 
เจ เจชื่ออะไร
ใช่สมจริงมากสมจริงมากจนลืมชื่อผีไปแล้ว
ชื่ออะไร
พูดเล่นพูดหัวกันจนลืมชื่อผีไปแล้ว
เอ
กูไปแล้วอยู่ไปเลย
ทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นโอ้โห
นี่ไงครับทุกท่านโรงอาหารที่นักโทษใช้แดกอยู่ ทุกท่านมาแล้วใช่ไหมจะปิดประตู
นี่ น่าจะเป็นเรือนจำมากกว่าโรงอาหารนะ น่าจะเป็นคุกแล้ว
อือฮึ
อันนี้น่าจะเป็นที่สำหรับเอาไว้นั่งเล่นนั่นไงกูวางโยนกระดานผีบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
อีเหี้ยแล้วกูจะแอบนั่นในประตูไป
เฮ้ยผมเชื่อมั่นเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงด้วยว่ะได้ยินเสียงด้วยว่ะอ๋อได้ยินเสียงคนเปิดประตูโอ้โถเอ้ยพวกคุณเองที่เปิดประตูให้ผมเข้าไปด้วยผมเข้าไปด้วย เรียบร้อย
เอา ปิดสิรออะไรล่ะ
แต่ว่าตรงทางด้านหน้านะทางเข้าอ่ะ องศามันน้อยกว่านี้อีกนะมันประมาณ 4-5 องศาเอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
หลบ
อะไรกัน
รำคาญแล้วมาออกมาเลยดิออกมาซิ ออกมา
ไปหมด เดินทางที่ถูกต้อง
ไม่ไหวแล้วเว้ยจะล่าทีกันไปแล้ว
ต้องเดิน ต้องเดินประจันหน้าแล้วพี่ไป
ไปด้วยไปด้วย
ตอนแรกว่าจะหยิบกระดานผีบอกก่อน ไม่หยิบแล้วก็ได้ มาสิจอช ทำไมแน่จริงไหนฆ่าฉันให้ดูหน่อยเซ่
ข้างหลังหน่อยดิ โอเค
ไม่มีอ่ะ
มา
เดินอยู่หน้าประตูบ้านเลยเนี่ยมาเลย
Come on Come on baby
เอ้ยอะไรเสียงดังแก๊ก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 
Hey Josh
Where are you here Josh?
Josh Come here Come hug me bro
Freezing ตามหยกว่ะ หยก
ฮะ
Freezing ไปนะ
หยุดแล้วหยุดแล้วว่ะหยุดแล้วว่ะหยุดแล้วว่ะ ปะเราเอายังไงดีกลับไปที่
หนึ่งละหนึ่ง
อันนี้คือน่าจะเป็นทางออกนะไปที่รถของเรา
เย่ ออกขอออกไป สักครู่ เอาอะไรไปมั่งวะ
เอากล้องไป
เอากองไปละ
หนังสือกล้องวิดีโอ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปเช็คก่อน เฮ้ยนี่ไง-9 องศา-9 -9 -9 -9
อยู่นี่
Freezing จริงด้วย
โอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยว่ะอยู่ข้างหน้าเลยว่ะอันนี้5 องศา
ทิ้งไว้เลยแหละตรงนี้แหละ
เนี่ย -11 -11 -11 ข้างหน้า
เฮ้ย
-10 -10 แถวนี้แถวนี้แถวนี้
มันเลออัดผม
เอาเหรอ
เออได้ยินละ เอาสมุดมาให้
โอ้ยง่ายง่ายเลยอย่างงี้มันอยู่ข้างหน้า
Easy เลย
ไหนดูเทอร์โมมิเตอร์หน่อยเนี่ย-9 องศา เออเนี่ยวางไว้ข้างหน้าเลย โอ้มีคนเอา กระทะมาด้วยวะ
แล้วหนังสือ
ไหนวิทยุอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ห้องนู้นน่ะข้างในห้อง
เดี๋ยว วิทยุไปอยู่ในห้องอ๋อมันอยู่ข้างนอกไงเราต้องเอาวิทยุมา
ห้องเนี้ย สงสัยเขาแค้นหนักนะเนี่ย
โอเค มันตอบสนองกับคนที่อยู่คนเดียวด้วยประเด็นต้องออก
เออ
กันไปก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดูให้หน่อยนะ sanity เลยเท่าไหร่แล้วผมยังไม่อยากโดนหักคอตายว้าวว้ายมันปีนต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โอ้โนโอ้
โอ้ โอ้โห ตายแล้วตาย
ชิด ผมหน้าชิดประตูเลย
โอ้
กูไม่บอก
ดาเม ดาเม
รู้เลยนะครับว่าจะเอาใครน่ะ
ดาเม ยาเมเต
กูไง เลอใส่ผมด้วย เรียบร้อย
เฮ้ยตายเหรอ อ้าวชิบหาย หนึ่งศพ อยู่ดีๆไฟก็กลับมาติดเป็นปกติแสดงว่ามันต้องได้ในสิ่งที่มันต้องการแล้ว
นี่ไง
นั่นแหละครับผมสิ่งที่มันต้องการ
ดูสิศพสวยด้วย
โอ้โหอยู่ข้างหน้าประตูเลย เราได้เสียเพื่อนของเราไปหนึ่งคนนะครับกับการล่าท้าผีครั้งนี้ฉะนั้นเราจะให้เพื่อนเราตายเปล่าไม่ได้ Where are you Josh Garcia show yourself เปิดประตูเล่นว่ะเปิดประตูเล่นว่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเป็นตัวเลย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 
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรจอร์จเราขอเข้าไปถ่ายใกล้หน่อยนะเรา FC นายมานานมากแล้วโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
จอดไปไหนแล้วข้างหลัง
เดี๋ยวดูดิว่ากดตัว J ดูดิผ่านไหมถ่ายผีมันต้องผ่านดิวะ
อ่านพี่ขึ้น
ขึ้นโอเคสวย
เราก็นึกว่า
ไม่ใช่ Ghost Orb ใช่ไหม
เฮ้ยปิดไฟปิดประตู
เฮ้ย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 
โอ้
มาข้างหน้าเลยว่าถืออาวุธด้วย โอ้ยจอช ฉันอยากให้นายเขียนหนังสืออยากให้นายตอบคำถามฉันไม่ใช่ออกมาจู่โจม จอช how old are you Are you here Why are you gay เฮ้ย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  EMF ดัง EMF ดัง
ไปทักเขาทำไมเรื่องนั้น
EMF 4 EMF 4มันแห่มันแห่แต่ไม่เห็นตัวมัน
แสดงว่าไพ่
ใช่เลยครับ
คนเก็บสบู่ เขาเหยียบเกลือด้วย
แต่ EMF แค่4เองอะอยากได้หลักฐานเพิ่มอะ
เหยียบเกลือ สองฟอง
นี่ผมยอมตายถวายแหวนเลยเนี่ย
ถวายแหวนด้วย
หรือ ว่าจะกลับดี
อนุวานอนุวานถวายแหวนกลับเถอะ
กลับก็ได้
หรือว่าเป็นบัญชีวะ
ฮะอะไรนะหยก
บัญชี
เฮ้ บัญชีเหรอ
แต่มันมีฟิงมันจะเป็นมี fingerprint กับ EMF 5ดิ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแต่อันเนี้ยมันกลัวไม้กวาไอ้ไม้กางเขน
แป๊บนึงนะ
แล้วก็มีแค่เป้าหมายเดียว
พี่ว่าเป็นอะไรก็ได้อะแต่ต้องเป็นตัวที่ไม่มี
หนูว่าบัญชีวะ
spirit box อะพี่คิดว่างั้นนะ
เพราะว่า quest เราอ่ะมีไม้กางเขนอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
หนูก็เลยคิดว่า Banshee นี่ว่า
เออ Banshee ไม่มี spirit box ซะด้วยเป็นไปได้นะเป็นไปได้เป็นไปได้เออหยกฉลาดมาก
ส่วน EWRAITH
Rat
อ่ะมันมี Spirit Box
เออแล้วก็ต้องมี fingerprint
วิเคราะห์แบบไม่ต้องอะไรเลย
แล้วก็ Wraith จะไม่ค่อยแตะพื้นจะไม่ค่อยเหยียบเกลือ
ส่วน
เออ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 น่าจะเป็น Banshee วะ น่าจะเป็น Banshee ไม่น่าจะใช่ผีที่มี
เขาเหยียบ
spirit box หรอกเพราะว่าปกติแล้วมันจะตอบไปแล้วอ่ะ
ใช่
ไปงั้น Banshee เดี๋ยวรอผมขึ้นรถก่อนแป๊บนึง
บายบาย
เอ้า
อยู่คุกไปแล้วพี่
แล้วผีขึ้นยัง
ขึ้นแล้วกลับด้วย
เออผีขึ้นก่อนทุกคน
โกดไม่ได้ใช่ปะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะทั้งผีทั้งคน
โอเคครับผมใส่แล้ว
ได้แล้ว
Banshee Banshee ใช่แน่ๆเลยวัดสันคุงนายเดาถูกแล้วมันคือ Banshee นั่นแหละฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
จริงปะคะ
จริงครับจริงๆกดไปเลย
งั้น
อ้าววัดสันคุงหัวนายทะลุประตูไปแล้ว ข้าเชื่อมันในตัวเจ้ามันจะต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แบน
อุ้ยสุดยอดว่ะ
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
30
วิเคราะห์แบบไม่ต้องอะไรมากเลยไม่จำเป็นต้องทำ quest เสร็จ
โอ้โห